ความสุขที่หยุดได้ในกลาง เป็นสุดสุขตามทางพุทธเจ้า สะอาดสงบสว่างพราวแผ้ว หยุดนิ่งทุกค่ำเช้าจักได้สุดธรรม ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมสร้างโลกสดใสด้วยสันติสุขภายในกับโครงการ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ณ ศูนย์การศึกษา KhaokaewsadetTV จังหวัดปราจีนบุรี สมัครเพื่อเลือกช่วงเวลาปฏิบัติธรรม และสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในวันอาทิตย์ที่เสาเอ็น ยี่สิบหก สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สาม ห้า สาม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค อี ซี ดอท โอ อาร์ จี